วันนี้มาถ่าย MV cover กันที่เขาใหญ่นะคะ เสร็จแล้วด้วยแล้วก็นี่ก็มาพักทานข้าวค่ะ
ถ่ายรูป
ฝากติดตามนะจ๊ะ
กินเลยมา
ส้มตำฉันว่าใช้ ข้าวโพดหมูยอ ฉันน้ำลายย้อยค่ะฉันว่าส้มตำอ่ะใช่เลย อันนี้ตำโคราชนะจ๊ะ
เพชรบุรี 11พญาไทก็ใกล้ๆเรา
เน้นๆไปเลยค่ะ
หัวช้างเฮอริเทจ
โอ้โห มันดี อุ้ย เลิศ
ชื่นใจ
นี่ค่ะคือน้องเจนะคะอันนี้หน้าสวยๆต้องคนนี้ค่ะ
อาไทยค่ะ
เฮ้ยไม่อาไทยว้าย <laughs> ไม่ใช่ และนี่คือเจมี่คาโลวนะคะไอ้คนนี้แหละแบบยมยุมหัวงานยุมหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วก็
ชื่นใจ
ฉันเห็นตำโคราชคือแบบเส้นอย่างนี้เลยแล้วนี่ฉันอยู่แบบถิ่นเขานะฉันต้องกินเธอดูเส้นนะแม่เออมันนึบนับมันแบบโว้ว เส้นมันหนึบมันชุ่มมันเธอเข้าใจไหม
นี่มาก่อน มะเขือ
โอ้ย ดี ในห้างกินแล้วเป็นไงมั่งอะในห้าง
อร่อยมากเลยอ่ะ ชื่นใจ
<laughs> หายเหนื่อยเลยเหรอ
หายเหนื่อยเลย
ฝากเพลง cover เพลงใหม่หน่อยแล้ว
ฝาก cover เพลงใหม่ด้วยนะก่อนลาเพราะมากๆไปลองฟังดูนะ
นี่ ฝากด้วยนะคะเพลงก่อนลาตั้งใจร้องมาก
หลบค่ะหลบค่ะหลบค่ะ ขอเมนูหน่อยครับ
กับข้าวอะไรกินละเมียดละไมแบบน่ารักกว่า ท็อปมอซอเอ้ย
เกิดในวังค่ะ
<laughs> เกิดในวัง
วังขนาด
<laughs> ว้าย นี่ไม่ได้ทำแบบรีวิวอาหารนะแต่ว่ามันร้อยจริงๆเธอแล้วเธอเห็นไหมว่าทุกคนเนื้อแต่ว่ากินแล้วแบบร้อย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 ในนี้น้องน้องนี้น้องนี้
เอาพวกเนื้อสัตว์
แนะนำแล้วก็บริการดีมากค่ะนั้นบอกเลยละกันชื่อร้านหมื่นล้านส้มตำนะร้านเขาดีอยู่แล้วเธอร้อยค่ะแล้วก็ร้านเขารวยอยู่แล้วฉันเชื่อเพราะว่าอาหารเขาแบบอร่อยทุกอย่างนะจ๊ะ เธอมาปากช่องเธอมาเขาใหญ่เธอต้องกินนะหมื่นล้านส้มตำค่ะ
เอาเนื้อย่างหน่อย
คนกินก็หมื่นล้านกัน